สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD Shop นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถเป็น Toyota นะครับ Hilux Champ นะครับคันนี้นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ปี 2024 นะครับ เป็นรถเชิงอเนกประสงค์นะครับ เป็นปิกอัพนะครับขนาดเล็กนะครับแบบนี้นะครับ ด้วยตัวรถนะครับไม่มีวัดรอบเครื่องยนต์นะครับ มีเฉพาะตัวความเร็วนะครับที่เรือนไมล์นะครับ คุณลูกค้าก็เลยขับรถนะครับตัว TOYOTA HILUX Champ คันนี้นะครับ มาที่หน้าร้าน OBD Shop ของเรานะครับ เพื่อติดตั้งนะครับ Smart Gauge OBD นะครับครับตัว LUFI นะครับ XS ภาษาไทยนะครับ ตัวนี้นะครับจะติดตั้งในรถนะครับตัว Toyota นะครับ Hilux Champ ปี 2024 คันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าตัวเกจนะครับสามารถอ่านค่าอะไรของรถนะครับ Hilux Champ คันนี้ได้บ้างนะครับ อันนี้เป็นรถป้ายแดงนะครับ ปี 2024 ประตูจะติดนะครับคำว่า Hilux Champ แบบนี้นะครับ เราก็เปิดประตูเข้าไปนะครับ ก็จะเห็นนะครับตัวรถนะครับเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ จะเป็นตัวมุมตกแต่งนะครับ ตัวนี้สีส้มนะครับ ไฟเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ข้อเสียของรถคันนี้ก็คือไม่มีวัดรอบเครื่องยนต์มาให้นะครับ มีแต่ความเร็วนะครับคุณลูกค้าก็เลยขับรถคันนี้นะครับ เข้ามาติดตั้งนะครับ เป็นเกจนะครับ ตัวนี้วางไว้ตรงมุมขวาแบบนี้นะครับ เป็นเกจรุ่น LUFI นะครับ XS เมนูภาษาไทยตัวนี้นะครับ รับประกันให้ 3 ปีเต็มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวเกจนะครับ อ่านค่าอะไรของรถบ้างนะครับ ผมจะสตาร์ทรถนะครับ เมื่อเราสตาร์ทรถนะครับ ตัวเกจนะครับ ก็จะติดขึ้นมาให้แบบนี้นะครับ แบบนี้เลยสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ก็คือนะครับ สามารถดูค่าวัดรอบเครื่องยนต์ได้นะครับ สังเกตนะครับ วัดรอบนะครับ ตรงนี้นะครับ วัดรอบนะครับ แล้วก็จะมีบาร์ตรงนี้ด้วยนะครับ เมื่อเราเหยียบนะครับ วัดรอบก็จะทำงานแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ สังเกตว่าเกจ smooth นะครับ ตัวเลขวิ่ง smooth ไม่ delay นะครับ มาดูฝั่งขวานะครับ ฝั่งขวานะครับ ตัวเกจนะครับ ก็จะบอกในเรื่องของนะครับ อุณหภูมิความร้อนของหม้อน้ำนะครับ อยู่ที่ 83 องศานะครับ อุณหภูมิ AT Oil Temp คือความร้อนของน้ำมันเกียร์นะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ก็จะอยู่ที่ 68 องศานะครับ นอกจากนั้นยังวัด boost นะครับเทอร์โบนะครับ ตัวนี้นะครับของ Hilux Champ คันนี้ได้ด้วยเห็นไหมครับ เมื่อเราเหยียบนะครับ ตัวสถานะตัวเลขของตัวเกจจะบอกว่าตอนนี้นะครับ boost ทำงานอยู่ที่กี่ปอนด์นะครับ ก็คือ PSI หน่วยเป็น PSI แบบนี้นะครับ ด้านล่างนี้จะเป็นโวลต์คือแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแบบนี้นะครับ เกจสามารถนะครับเปลี่ยนหน้าจอได้โดยการกดปุ่มบนนะครับ ที่ตัวเกจแบบนี้ก็จะเป็นกราฟิกที่ 2 เป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะสวยงามนะครับ หน้านี้จะเป็นตัวเลขที่ใหญ่นะครับ แล้วก็ทำให้เราดูได้ชัดเจนนะครับ ก็จะบอกในเรื่องของนะครับความเร็วนะครับ วัดรอบทิศที่รถหันหน้าไปนะครับ ตัวนี้เป็นหม้อน้ำนะครับ อันนี้น้ำมันเกียร์แบตเตอรี่นะครับ สังเกตบอกได้ครบเลยนะครับ นี่ อันนี้อีกหน้าหนึ่งกราฟิกนะครับหน้านี้ก็สวยงามนะครับ ก็จะบอกในค่าของวัดรอบเครื่องยนต์หม้อน้ำค่าพวกนี้นะครับ เราสามารถเอามาเรียงได้นะครับ เรียงตั้งตรงไหนก็ได้เอาค่าอื่นมาวางก็ได้นะครับ เกจเปลี่ยนสมเป็นสีได้หมดนะครับ ก็จะมีหน้ารวมแบบนี้ให้หนึ่งหน้านะครับ ก็จะดูค่าต่างๆ ได้ 12 ค่าในหน้าจอเดียวเลยนะครับ หน้านี้นะครับจะขออธิบายนิดนึงนะครับ ก็จะบอกในเรื่องของความเร็วนะครับ วัดรอบนะครับ boost นะครับ อุณหภูมิความร้อนน้ำมันเกียร์ออโต้นะครับอยู่ที่ 68 นะครับ อุณหภูมิหม้อน้ำอยู่ที่ 84 นะครับ โวลต์นะครับอยู่ที่ 13.7 นะครับ อันนี้เป็นอากาศเข้ากรองนะครับ เป็น Air Flow นะครับ อันนี้เป็น Fuel นะครับ อัตราเฉลี่ยน้ำมันเชื้อเพลิงกิโลเมตรต่อลิตรนะครับประมาณแบบนี้นะครับ ก็ดูค่าต่างๆได้ครบเลยนะครับ เปลี่ยนหน้าจอกราฟิกได้หลากหลายแบบนี้นะครับ วัดลงวัดรอบ smooth ไม่ delay นะครับ อันนี้จะเป็นหน้าสำหรับ G meter นะครับ วัดแรง G ของรถได้นะครับ แล้วก็หน้านี้จะเป็นหน้า gyroscope นะครับ คือการลาดเอียงนะครับของตัวรถนะครับ เมื่อรถเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ เกจจะบอกเรานะครับ ว่าตอนนี้ก็คือมันอันตรายไหมเอียงซ้ายเยอะเกินไปหรือเปล่า เอียงขวาเยอะเกินไปหรือเปล่านะครับ รถชันเกินไปไหมหรือ ลงเขาลึกลงไปหรือเปล่าอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับนี่วัดรอบนะครับ บอกนี้เลยนะครับ นี่นะครับสังเกตนะครับตัว Hilux นะครับจะไม่มีนะครับเรือนไมล์นะครับ จะเป็นโลโก้แทนนะครับตรงนี้ TOYOTA Hilux แบบนี้แต่ไม่มีวัดรอบเห็นไหมครับ ก็จะมีแต่ไมล์ของความเร็วตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเกจน้ำมันนะครับ ก็มีอัตราบอกตัวเกียร์ตอนนี้อยู่เกียร์อะไรนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ก็มีสถานะไฟเบรกไฟมืออะไรเงี้ยครับ ประมาณนี้นะครับ ท่านใดนะครับที่ใช้รถรุ่นนี้อยู่นะครับ ก็อยากจะ อ่านค่าของรถเพิ่มเติมจากเรือนไมล์ที่ให้มาแบบนี้นะครับ ละเอียดขึ้นนะครับ มีวัดรอบนะครับ มีความร้อนหม้อน้ำนะครับ มี ความร้อนน้ำมันเกียร์วัด boost ได้ วัดบอกแบตเตอรี่ได้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็แวะมาหาเราได้นะครับ ที่หน้าร้าน OBD Shop นะครับ ตัวนี้นะครับ สินค้านะครับ ตัวนี้ที่คุณลูกค้าเลือกเป็นรุ่น LUFI XS เมนูภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับเมนูภาษาไทยแบบไหนนะครับ เห็นไหมครับ สังเกตนะครับ ตัวเกจนะครับ เป็นเมนูภาษาไทยแบบนี้นะครับทำให้เรานะครับเข้าไปตั้งค่าเตือนต่างๆ ได้ง่ายนะครับ เลื่อนมาการตั้งค่าเตือนกดเข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ สามารถเตือนวัดรอบได้ เตือนความเร็วได้ เตือน boost ได้อย่างเงี้ยครับ ใช้งานง่ายนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับ เมื่อเราดับเครื่องยนต์นะครับ ตัวเกจก็จะดับให้นะครับ ไปพร้อมกับตัวรถเลย แบบนี้ไม่ delay เห็นไหมครับ อย่างนี้เลยนะครับสตาร์ทรถใหม่นะครับ เนี่ยเกจก็จะติดขึ้นมาเป็น LUFI Thailand ยินดีต้อนรับ แล้วก็ขึ้นหน้าใช้งานได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ เกจไม่ได้ตัดต่อสายไฟนะครับ เสียบปลั๊กเข้าที่พอร์ต OBD ของรถนะครับ ก็ใช้งานได้ทันทีหาตำแหน่งวางที่เราชอบนะครับ ตัวนี้นะครับ ท่านใดนะครับสนใจอยากติดตั้งเกจวัดนะครับสำหรับรถนะครับ Toyota นะครับ Hilux นะครับ Champ นะครับ ปีใหม่ล่าสุดนี้นะครับ ปี 2024 เนี่ยก็แวะมาหาเราได้ที่หน้าร้าน OBD Shop นะครับ มีบริการติดตั้งนะครับ เก็บสายให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่เห็นสายเลยนะครับ เราเป็นผู้นำด้านเกจวัดรถยนต์นะครับ ก็ มั่นใจได้นะครับว่าจะสามารถนะครับติดตั้งให้คุณลูกค้าได้อย่างสวยงามลงตัวนะครับ และใช้งานได้จริงนะครับ เราเซตค่าต่างๆ พร้อมใช้งานให้คุณลูกค้าไปแบบนี้เลยนะครับ ก็ร้าน OBD Shop นะครับ ตั้งอยู่ใต้สะพานทางด่วนตลาดงามวงวานนนทบุรีนะครับ ก็เปิดบริการนะครับ ทุกวันนะครับ หยุดเฉพาะวันพุธวันเดียวเท่านั้นนะครับ ให้บริการตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะครับ ท่านใดสนใจแวะมาได้นะครับ ก็หรือสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ได้ที่หมายเลข 0899695708 นะครับ หรือ 56 5957 ได้เลยนะครับ วันนี้ผมป๊อป OBD SHOP นะครับ ผู้นำด้านเกจวัดติดรถยนต์นะครับ ขอจบรีวิวนะครับ เกจ LUFI XS เมนูภาษาไทยตัวนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดตั้งกับรถ TOYOTA HILUX CHAMP ปี 2024 ก็แวะมาหาเราได้ที่หน้าร้าน OBD SHOP ได้เลยนะครับ วันนี้ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ